สวัสดี FC ทุกท่านครับผม สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงพาม่วนพี่น้องเนาะโอ้มือนี้มา เกี่ยวข้าวพี่น้องเนาะ บรรยากาศ เกี่ยวข้าว เนาะมาตามแนวทางเซียนไกรศรีพร้อมพี่น้องรัฐบาลไทยเนาะ ผุดเกี่ยวเขาอยู่ผุดบูโขกบูปลาอยู่ผุดพี่น้อง เอางวดที่ผ่านมาเนาะ ให้564พี่น้องโค้งสุดท้าย564เพิ่น มีผู้ใดได้ โชคในหมานนำบ่564ครับผมเนาะ เข้ากับเข้าสองตัวละพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าจะได้ตัดกันบ่564เขา5445ครับผม นะ เอาวันนี้มาตามแนวทางให้ได้พี่น้องเด้อ มาตามแนวทางให้ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง อยู่ป่าเขา เกี่ยวเขา ใส่หญ้า
เกี่ยวหญ้า
เกี่ยวหญ้าใส่เขา
เกี่ยวหญ้าพี่น้อง ข้ามโขง
เอาไว้ไม่
ผู้ที่จะไปครับข้ามโขงโอเคไม่ไปบ่
เอารัฐบาลไทย
เอาเกือบ
รัฐบาลไทย
ลงไปเลย
เส้นไก่สีนี่แหละ
เอาแล้วจะคำนวณอยู่ เอาพี่น้อง
ได้มาแล้ว
เอาคุณพี่น้องของยำ
เอารัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้อ
โอ้ย
โอ้ งาหลาย
อย่าหลายเช่น อย่ามันเห็นใจเช่นเลยนะ
เอางวดที่ผ่านมานะให้564เป็นปะ564 964โอ้ เป็นได้ไหนระบาดนี่ ได้ตัดบ่ โอ้สามตัวตรงๆเลย โอ้พี่น้องเอ้ยได้ส่งได้หมาน้ำเพิ่นบ่นี่564 964 เพิ่น
ก็ 1กับประเทศ163กับ1 61เนาะ
โอ้ เอา รอครับผมนะสำหรับงวด1 ธันวานี้เกี่ยวเขาแล้วพี่น้องเลขเกี่ยวเขาแล้ว สิ ประเด็นนึงก็จะไปขายเที่ยวงานทุ่งสีเมือง อีกประเด็นนึงนี่ก็ ซื้อหน้าไม่ว่าสั่น มีคนมาขายหน้าให้ว่าสั่นพี่น้อง ก็เลยว่าเสียเดินห้างนี่ละแล้วสิรวยเร็ว ทั้งเกี่ยวเขา เขียวก็เขาก็ล่มหญ้ากระไรพี่น้องมึงดูบรรยากาศ ก็เลยมาตามแนวทางให้เพิ่น เป็นจังไดมากไปงวดนี้ ฮะ
มากแล้ว
เป็นจังไดเห็นตัวเลขคำนวณออกมาแล้วเป็นจังได
ก็มักอะไร
ฮะ
มักแล้ว
มักอยู่แม่นบ่
มัก
โอ้ มันเป็นจังไดงวดนี้เป็นจังไดจีดคือเก่าบ่
เจ้าละ
หืม คือเก่า โอ้ คำนวณออกมาเห็นตัวเลขเพิ่นฟันมาให้เราได้พี่น้อง เอาไปพิจารณาเบิ่ง มันเป็นอะไรก่อนนี่มันมีพิเศษป่ะ
อันนั้นอัน ล่าง91 21ว่าจะได้หรอล่าง
ล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวบน
บอกเกี่ยวเอาหนึ่ง สองหนึ่ง
เอาสัญจรเลยเหรอท่าน
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
เฮ้สัญจรกับบ่ยัน
บ่เกี่ยว ที่เราหามหรือเราที่เราที่มันหรอ
สัญจรกับบ่เกี่ยว
นี่เลย
น้ำเลือดตี
เหมือนเก่าดอกมันก็คือไปจอดที่ข้าวเก่าหน่อย
สัญจรกับสั้นคือเก่าหมุนคือเก่า
มันแม่บุมันคือเก่าน่ะ
<laughs>
เขาห้ามันน่ะ
เพียงแต่ว่าเขามันจะหมุนมาถือของเขาบ่ตี โอ้ล่างนี่ล่างอย่างเดียวเจ้าติดหนึ่งบ่
ติดหนึ่ง ติดหนึ่งที่เก่าแล้วเรียกมักเก่าหนึ่งละมักเก่าหนึ่งละแต่ว่าแถมมันเก่าหนึ่งมาสองหนึ่งละ
แต่ว่ามักตัวมักแห้งก็คือเก่าหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เอาเพิ่นให้มาล่าง9121เด้อพี่น้องเด้อ สองปองสองคูสองหาง ไม่ เกี่ยวไม่สนสัญจร
บ่กลับ
บ่ต้องกลับพร้อม
บ่คือตรง
ตรงๆเลยเป็นบ่
ถือไปเลย
แต่มักตัวคือเก่าหนึ่ง
ตัวนึง มีสองแบบที่สองแบบมันมีสองอย่างนะ
มันเป็นไง
คือมันมีสองอย่างมันสองหนึ่งกับตัวหนึ่งมันคนละอย่างกันคนละสื่อกันก็มันมาจากบ้านตัวหนึ่งละคู่ใดคู่หนึ่งแหละ
โอ้แต่ว่าให้ติดหนึ่งไว้
คู่หนึ่งแบบ
ล่าง91กับ21ด้วยพี่น้องล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวบน ไม่สนดับแล้วก็ไม่สนกับสัญจรด้วย
บ่กลับผม
ไม่กลับด้วย
บ่ จะเปลี่ยนเงินไหนกันนะ
ล่มงัวกินทาบ่ล่ะ
ถือคนตัว
ฮะ ถือก้อนตี ได้เงินก้อนตี9161ได้บ่
บ่เอาบ่เอาคนหนึ่งกับสองหนึ่งเลย
เอา91เลย
สองหนึ่งสองหนึ่งหกหนึ่งบ่
โอ้เน้นมากๆก็คือ91
ตัวหนึ่งเสร็จแล้วก็หนึ่งละ
ให้วงกลมได้เลยเป็นบ่
ตัวหนึ่ง
โอ้แต่21
กันไว้แล้ว
กันไว้ เอาตามนั้นได้พี่น้องล่างอย่างเดียวเนาะฟ้าไปหาลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวมีโอกาสดังมากเลย ปล่อยตัวไหนมาดังตัวนั้น ว่ามาหันกันบ่ได้ตัดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าก็ได้เพิ่นก็เอา3ตัวตรงๆเลย564ตัดกันสิได้ยุ่นละ
คนเนี่ยเราที่หาแล้ว หัวแล้ว
งวดก่อนนี่ก็ให้มา4 5ติ
ที่หาที่หกหาที่หาหกที่ตัว
โอ้ยออกกับคนติ
ไม่ดัก
เอาสำหรับชุดบนเดี๋ยวบาทชุดบนเดี๋ยวไป
ชุดหาชุดหาชุดหาแค่หาละ
05 75ชุดบนกับ2ชุดเพื่อน
เราคุยกัน หกร้อย
ฮะ
หกร้อย
6หลักร้อย โอ้
ซื้อเก็บจะได้มาสองตัวมาตัวนึงเลยมาตัวเดียว
อะไรก่อน
ซื้อเก็บมันจะมาตัวนึงซื้อเก็บอ่ะ
0กับ7
มาตัวนึง หาลงหาลงไว้หา
ฮะ
หามาหามามาลงไว้หา
โอ้ถ้า5มาก็มาหลักหน่วย
ลงไว้เลยบังคับกันเลย บังคับเลย
ถือว่า50ก็บ่ได้
บ่เขาบังคับคือตรง
บ่กลับเลย
ถือ
มันจังหวัดนักเลงแห่เนาะ
เดี๋ยวเงินเนาะ
โอ
เรื่องของ
้
ไว้เนี่ย ตัวเสียเงินไหน เขาจะให้ใจบ่
ฮะ
จะให้ใจบ่
บุบุ ก็เจ้าเกี่ยว เขาเกี่ยวเขาพี่น้องเอาเด้อ
ไอ้ จะให้ใจบ่
แล้วก็มาดอก
เขาจะให้ใจให้ใจ มันบอกเขานำ
เอาสำหรับ ชุดบน เนาะ
605 675
ฮะ
675 605
โอ้ มีเท่านี้แม่นบ่
เท่านั้นแหละ มันต้องกลับดอกซื้อตรงเลย
ไม่ต้องกลับ
บ่ หามาหามาลังมวยหาน่ะ ลังมวยเลย
ถามมาติ
ลังมวยนั่นแหละมาเป็นคิดแบบ
เขาคือเขาลุดขึ้นรถ
เท่านั้น ตัวเปลี่ยนเงิน
งามาย่างมาจับให้เพิ่นนั่นนี่ เอาทั้งเกี่ยวเขาพี่น้องทั้ง ป้อนแนวทางให้เพิ่นว่า นี่ละเขียนถูกต้องบ่ ต้องวงกลมบ่มักว่าวงกลมคือจังได วงให้เพิ่นบ่ เอาวงกลมให้เพิ่นจังหน่อย เอา เจ้ามักตัวใดผู้เจ้าของเฮ็ด
มันมาหันมันหรอก
ฮะ ทางลบพี่น้องเอ้ย อ่า
เขานิ่งเลย
อ่า ยังเน้น91เหมือนเดิม อืม
630มันตัวหนึ่งเนี่ย
ฮะ
630มันตัวหนึ่ง
เอา
แล้วเอา05มา605เนี่ย เลขมันติดไหมเลขติดไหม630มันตัวหนึ่งเลยมันก็มี6มันมี
630
มันมี0 3มันมีบ่ มัน05ล่ะมัน05
03มามักบ่
บ่ข่อยว่ามันเด็กติดซื้อ
โอ้
ติด0มาล่ะ
อืม
นี่แหละ
อืม
605กับ911นั่นตัวนักมัน
605กับ91บนเป็นบนล่างเป็นล่าง อืม
ไม่ต้องกลับดอก
ไม่ต้องกลับ
มันเสียเงิน
คุ้มเลยแม่นบ่
มันเท่านั้นแหละ
โอ้
หารังหน่วยบ่เรื่องรังหน่วยบ่เท่านั้นแหละ
อ่า อืม แคปหน้าจอพี่น้อง
แต่ตัวเบาเด้อ
เน้นบนกันล่างเน้นล่างกันบนอย่างสิเนาะหัดผู้จะกลับ
เจ้าใส่เขาจะ